ตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมเล็กนะคะ ลูกไม่ได้ไปโรงเรียน ก็เลยอยากจะหาอะไรทำกับลูกค่ะ แต่ก็ต้องเป็นสิ่งที่เขาสนใจนะคะ อย่างเช่นขนมบัวลอยนี่ลูกจะชอบทานมากเลยค่ะ ก็เลยไปหาสูตรมาค่ะ
แม่ หนูอยากกินบัวลอยจังเลยค่ะ
งั้นเราไปช่วยกันทำดีไหมคะ
ดีค่ะ
ไปกันเลย
เย้
เทแป้งข้าวเหนียวให้ได้200กรัมนะคะ เทลงไปเลยค่ะ โอเค เทแป้งลงอ่างผสมเลยค่ะ จ้าแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำเปล่าค่อยๆเทนะคะ ไม่ได้เทหมดครั้งเดียว จ้ะค่อยๆเทค่ะ ค่ะ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็นวดแป้งนะคะพอก่อนจ้ะ มาเพิ่มเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะเป็นลักษณะแบบเราสามารถปั้นได้นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะแป้งที่ได้แล้วนะคะ ก็คือเราสามารถปั้นได้ สามารถปั้นเป็นก้อนได้แบบนี้
วันนี้เราจะแบ่งเป็น3ก้อน เป็นแบ่ง3สีค่ะ มีสี เขียวใบเตย สีชมพูสตรอเบอรี่ และก็สีขาวเบสิกค่ะ
อันนี้เป็นสีสตรอเบอรี่ค่ะ ช่วยกัน ต่อไปเป็นสีเขียวใบเตยนะคะ นวดเลยค่ะ นวดให้เข้ากันเลย ให้แป้งเป็นสีเขียวสวยเลย โรยแป้งนวลก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งติดนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แป้งทั้งหมด3สีครบแล้วนะจ๊ะ มีชมพู เขียว นะคะ แล้วก็ ขาวก็คือสีเบสิก นะคะ ได้สีตามนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันปั้นเลย ปั้นลูกประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเวลาต้มก็จะพองใหญ่ขึ้นค่ะ จริงๆขั้นตอนนี้ถ้าเราจะทำเป็นเส้นยาวๆแล้วก็ใช้มีดหั่นก็ได้นะคะ จะเร็วขึ้น แต่ว่าเราอยากหากิจกรรมทำกับลูกค่ะ ก็เลยมาช่วยกันปั้นเนาะ จะได้มีอะไรทำด้วยร่วมกัน ช่วงนี้ลูกปิดเทอมด้วยค่ะ
นี้เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ
บัวลอย3สีของเราส่วนนี้จะเก็บเข้าช่องฟรีซเก็บไว้นะคะ เวลาที่ลูกอยากจะกินก็เอาออกมาต้มได้เลยค่ะ จะสะดวกนะคะ แล้วเราจะโรยแป้งนวลสักหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดกันค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะเก็บใส่ถุงไว้นะคะ ใส่ถุงเลยค่ะ เราก็จะเก็บใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาเข้าช่องฟรีซเก็บไว้ค่ะ ก็น่าจะอยู่ได้ประมาณ3วันอยู่นะคะ เอาไว้เราจะกินตอนไหนก็เอาออกมาต้มได้เลยค่ะ แล้วหนังยางรัดแล้วเข้าช่องฟรีซเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือเราจะต้มบัวลอยให้สุกก่อนนะคะ ค่ะ เอาบัวลอยที่เราปั้นไว้ใส่ลงไปเลย บัวลอยเริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะคะ นี่แสดงว่าใกล้สุกแล้วค่ะ อีกประมาณสัก 1-2 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ บัวลอยของเราตอนนี้ก็สุกแล้วค่ะ แล้วเราก็จะตักพักในน้ำปกตินะคะ อุณหภูมิห้องค่ะ บัวลอยเราจะได้หยุดความร้อนนะคะ จะได้ไม่เละ สีสวยมากเลยค่ะ บัวลอยของเรา ฝนกำลังตกนะคะ ข้างนอกใส่กะทิลงไปเลยค่ะสำหรับ1ถ้วยนะคะ ใช้กะทิประมาณ 100 ml ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะ น้ำเปล่าก็จะอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งของกะทิค่ะ ใส่น้ำไป 50 ml นะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ 50 ml เปิดไฟอ่อนก่อนนะคะ เกลือนิดเดียวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ความหวานตามชอบค่ะ กะทิเดือดแล้วเราก็ใส่บัวลอยลงไปเลยค่ะ ถ้าชอบทานเป็นบัวลอยไข่หวานก็ตอกไข่ใส่ไปในขั้นตอนนี้เลยนะคะ แต่ว่าแม่หญิงไม่ใส่นะคะ เพราะว่าลูกไม่ชอบค่ะ มาชิมกันเลยนะคะ